เรื่องอะไรที่คนทำธุรกิจมักพลาดกัน
ข้อหนึ่งไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนลงทุน ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าหนึ่งคู่แข่งคุณเนี่ยคุณสามารถเอาชนะเขาได้ไหมคุณมีความเชี่ยวชาญดีกว่าเขาไหมคุณมีข้อได้เปรียบที่ไม่แฟร์ไหมข้อพวกนี้เนี่ยจริงๆมันมีเกณฑ์เป็นสิบกว่าอย่างที่ผมสอนไปในคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินและผมจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ยอมเสียตังค์เป็นล้านยอมเสียตังค์ฟรีเป็นล้านเอาไปซื้อค่าโง่ให้ตัวเองลูกคนรวยชอบทำแบบนี้ลูกคนรวยมีข้อพลาดนั่นคือข้อหนึ่งคือลงทุนไม่ตรวจสอบแล้วข้อสองก็คือหน้าใหญ่สมมุติว่าได้เงินง่ายๆใครได้เงินมาง่ายๆเช่นพ่อแม่ให้เงินมาโดยที่อ่ะเงินเงินมาก้อนหนึ่งไปสร้างธุรกิจคือตัวเองสร้างธุรกิจมาเนี่ยเป็นจากมูลค่า สองแสน บาทจากตอนแรก สองแสน บาทเจ็ดปีที่แล้วตอนนี้เป็นพันล้านแบบว่าด้วยเวลาไม่นานผมอยู่ในตำแหน่งที่สอนคนได้เอางี้ดีกว่าพูดแบบกูไม่ได้อ่านหนังสือคนอื่นมาเท่านั้นแต่อ่านแล้วก็ทำเองปั้นมากับมือแล้วลูกจ้างน้อยมากแล้วมูลค่าธุรกิจสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้อวดจากสิ่งที่ว่าตัวเองทำเองไม่ได้แต่พูดความจริงก็คือฉันสร้างมากับมือฉันรู้ว่ามันคืออะไรแล้วผมบอกได้เลยนะข้อผิดพลาดอันดับต้นๆเลยคือลูกคนรวยที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเองไม่ได้สร้างเงินขึ้นมาเองเขาจะไม่รู้จักค่าของเงินแล้วก็พอไปสร้างธุรกิจเนี่ยอยากได้หน้าใหญ่หน้าใหญ่คือพ่อแม่ฉันสร้างธุรกิจสำเร็จกูต้องสำเร็จ สมมติสร้างร้านอาหารเนี่ยก็ต้องแบบดูดีต้องยิ่งใหญ่นะเพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาติฉินนินทาว่าโอ๊ยทำไมร้านอาหารเธอเล็กจังทำไมออฟฟิศเธอดูไม่ดีทำไมโน่นนี่อะไรมันคนรวยแม่งจะคิดแบบนี้ลูกคนรวยที่มันได้ตังค์มาแบบง่ายๆหรือว่าไม่ได้สร้างตัวขึ้นมาเองที่ว่า self made เพราะฉะนั้นคุณอย่าเป็นคนแบบนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์ฟรีเริ่มจากสิ่งเล็กๆเวลาเริ่มธุรกิจเริ่มจากสิ่งเล็กๆเริ่มควบคุมสิ่งที่มันเล็กก่อนแล้วคุณจะควบคุมสิ่งใหญ่ได้ตอนผมเป็น conductor ผมก็ถูกสอนอย่างนี้เหมือนกันคุมสิ่งเล็กๆให้ได้ก่อนคุมสี่คนก่อนอะออเคสตราสี่คนก่อนคุมมันให้ได้ก่อนพอคุมสี่คนได้คุณจะเข้าใจหลักการเหมือนบินเครื่องบินก็เหมือนกันบินเครื่องบินลำเล็กได้ก็บินเครื่องบินลำใหญ่ได้คุมสิ่งเล็กก่อนเหมือนกันธุรกิจเพราะว่าธุรกิจนี้เริ่มแล้วมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายมันจะมีองค์ประกอบอะไรที่คุณไม่รู้การใช้จ่ายอะไรงอกขึ้นมาหมดแล้วก็มีคนโอ้โหองค์ประกอบอะไรที่วิ่งเองตลอดเลยแบบคุณจะงงมากเลยถ้าคุณเริ่มแบบใหญ่เพราะฉะนั้นให้เริ่มแบบเล็กๆก่อนนะครับผมบอกได้เลยถ้าคุณเรียนหลักการของธุรกิจที่มันเป็นหลักการจริงๆของคนที่ทำธุรกิจจริงอย่างเช่นผมสรุปผมก็เรียนจาก Richard Branson Richard Branson ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกเขาบอกเลยว่าถ้าคุณรู้หลักการของการทำธุรกิจอันหนึ่งให้สำเร็จถ้าคุณทำอันหนึ่งให้สำเร็จเป็นคุณก็จะทำทุกธุรกิจสำเร็จได้เขาสร้างธุรกิจมาสามร้อยธุรกิจผมก็สร้างจากธุรกิจแรกสร้างเองตอนนี้มีเจ็ดธุรกิจก็สำเร็จกำไรหมดทุกอันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงมูลค่ารวมกันธุรกิจเนี่ยปีนี้ก็ครบพันล้านแน่นอนผมมั่นใจนะครับใกล้ๆพันล้านแล้วประเด็นก็คือว่าถ้าคุณสนใจอย่าเพิ่งไปเปิดธุรกิจถ้าคุณยังไม่ได้รู้หลักการพวกนี้นะครับไม่งั้นคุณจะเสียตังค์ฟรีเป็นล้านๆหลายล้านแล้วก็ผมแนะนำไปเรียนคอร์สนี้ชื่อว่าเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินคือเอาหลักการที่คนที่สำเร็จจริงๆมาสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไมเคิลเกอร์เบอร์คนเขียนหนังสือ E-Myth หรือว่าริชาร์ดแบรนสันไบรอันเทรซี่แล้วตัวผมเองทุกอย่างเอามารวมกันเป็นหลักการที่ทุกคนใช้ได้ทำธุรกิจไม่มีทางเจ๊งไปลงทะเบียนคอร์สนี้แล้วกันนะครับคอร์สนี้ปกติ สี่หมื่น กว่าถูกสุด สามหมื่นห้าพัน ใครลงคอร์สนี้ไปนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ capture หน้าจอมาส่งไปที่ inbox ผมหรือเขียน ซี เอฟ คุณก็จะได้ราคาที่เคยต่ำสุดเลยของมันจาก สี่หมื่นห้าพัน ลดเหลือ สอง หมื่นห้าพัน ถ้าคุณ capture มาแล้วเขียนคำว่า ซี เอฟ นะครับ โอเค ถ้างั้นผมขอลาไปก่อน อย่าเปิดธุรกิจเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ได้เรียนคอร์สนี้ เปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน แล้วมันจะผลิตเงินให้คุณทั้งวันทั้งคืน โดยคุณไม่ต้องไปเหนื่อยกับมัน ไม่ค่อยไปยุ่งกับมัน ให้มันทำงานให้คุณเอง คุณไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างในธุรกิจของตัวเองนะครับ ถ้าคุณต้องไปทำงานแล้วมันเหนื่อยกับมันแปลว่าคุณเป็นลูกจ้างหนึ่งคน ไม่ใช่แล้ว คุณทำผิดแล้ว ไปลงทะเบียนคอร์สนั้นซะ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ